ตอนนี้เรากำลังจะไปล่าถุง Lucky Bag กัน ที่ที่ชิบูย่า ถึงเวลาไปล่า Lucky Bag กัน
แล้วยังไม่ได้กดตังค์เลยอ่ะมีอยู่แค่เท่าไหร่เองอ่ะ
ค่ะ เออ นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างชิบูย่าร้อยเก้านั่นเอง Happy New Year ทุกคนเลยสวัสดีค่ะ กลับมากับลินอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะลินอยู่ที่บ้านของรุ่นพี่นะคะในโตเกียวค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ไปช็อปกันกันหนักหน่วงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่ของญี่ปุ่น ซึ่งแน่นอนค่ะว่าทุกคนก็จะต้อง มาญี่ปุ่นช่วงปีใหม่เพื่อมาล่าถุง มันเรียกว่าถุง Lucky Bag นะคะ ซึ่งเราจะไม่รู้นะคะว่าข้างในจะมีอะไร ก็คือมันจะมีแบบว่าถ้าอย่างเป็นพวกร้านเสื้อผ้าก็จะเป็นแบบ เป็นเสื้อผ้าหลายๆอย่างนะคะ มารวมกันมันเหมือนเป็นการ คืนความสุขสู่ประชาชน ใช่เหรอ เนี่ยค่ะลินก็ไปล่า Lucky Bag มาค่ะ แล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็ใน Lucky Bag วันนี้ลินเลือกของแบรนด์ Roger and Raw นะคะ ซึ่งลินไม่เคยซื้อแบรนด์นี้เลย แล้วก็คือลินไปวันที่สองนะคะ มันก็เลยทำให้เหมือน แบรนด์ที่อยากได้หรือว่าอะไรอย่างนี้หมดไปหรือว่ามันไม่มีหรือว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าส่วนมากญี่ปุ่นมันก็จะชอบแบบเสื้อผ้าหวานๆ no เรามาเริ่มกันเลย เราต้องรัวกองก่อนเปิดไหม เฮ้ยมันดีอะแก ฉันได้ ชิ้นที่หนึ่ง นี่ แกะ แกะมา ดีต่อใจ นี่ น่ารักมาก เฮ้ย แต่ฉันจะใส่ได้ไหมวะ มันเป็น free size นะคะนี่ ชิ้นที่สอง เฮ้ยฉันอยากได้สิ่งนี้มานานมาก <laughs> น่ารักมาก เสื้อลายสก๊อต เดี๋ยวข้างในกัน เฮ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่อะใส่ได้ นี่ดูดิ เฮ้ย ถูกใจ สาม นี่ อะไรก็ไม่รู้ นี่ อันนี้เป็นเหมือนเสื้อคลุม เสื้อ คลุม นะคะ นี่ เฮ้ย ตัวใหญ่อยู่นะ ดีใจอะ ตัวที่สี่ นี่มันแปดแล้วอะสี่ อันนี้เป็นเลกกิ้ง นี่ เลกกิ้ง เลกกิ้ง ไม่ต้องแกะออกมาก็ได้เนาะ อะไรคือการบอกไม่ต้องแกะเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ยยาวด้วย เฮ้ย ดีจึง ใส่ได้ไหม ใส่ได้ ใส่ได้ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ เฮ้ย ขามันยาวมาก คือเป็นคนที่ประสบปัญหาเรื่องซื้อเลกกิ้งแล้วขาลอยน้ำปั้นน้ำท่วม แต่ตัวนี้ได้อยู่ได้อยู่ ตัวที่เท่าไหร่แล้วอะ ห้า ห้า คือจะบอกว่าพี่เขานอนอยู่ห้องข้างๆเว้ย แล้วก็น่าจะได้ยินเสียงเรา เฮ้ย ตัวนี้สีเทาอีกแล้ว ตาดา เสื้อคลุม เอ้ย ไม่ใช่ เอ้ย นี่เป็นเสื้อไหมพรม เป็นเสื้อคอเต่า แล้วก็ทำคอลงมายาวๆ ยานๆ พูดจะไม่น่าใส่ นี่ เฮ้ย น่ารัก น่ารัก เฮ้ย มีกระเป๋าด้วย มีกระเป๋า มีกระเป๋า มีตัวที่หก เช็ดด้วยนะ ไม่ผ่านนะคะ มุกนี้ไม่ผ่าน ไม่ควรเล่น ตัวที่หก อันนี้มีเบลต์ มีเข็มขัดให้ด้วย เฮ้ย ตัวนี้สวย นี่ เดี๋ยววันนี้ใส่ตัวนี้เลยดีกว่า เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไปกิน ไปกิน ต้องห้ามใส่สีขาว นี่ค่ะ เป็นเดรส สีขาว นะคะ แล้วก็เป็นคอเต่าเช่นเคย ปิดเหนียง ดีต่อใจ เบล แต่ เฮ้ย ฉันว่าฉันใส่เบลไม่ได้เว้ย เบลมันเล็กมาก ดูดิ เฮ้ย ของโปรด เสื้อยืด สวยด้วย เสื้อยืดชัวร์ๆ เสื้อยืดแน่นอน เสื้อแขนยาว นี่ เขียนว่าอะไร เขียนว่าอะไร Living is not beating but doing เฮ้ย เฮ้ย สวย มีลูกเล่นน่ารักฟรุ้งฟริ้ง เป็นผ้าชีฟองข้างล่าง เฮ้ย โอเค เฮ้ย lucky bag นี้ คือเขาบอกว่ามันจะต้องได้ทั้งหมดเจ็ดชิ้น ไม่ได้แปดชิ้นปะวะ ถูกแล้วนะคะ แต่ว่าคือเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ย มันจะถือว่าเป็น lucky bag แต่ถ้าเกิดบางกระเป๋าจะไม่มีตัวนี้ให้ ก็คือจะเป็นเสื้อไหมพรมคลุมธรรมดานะคะ ที่เขาที่ที่ถามเขามา เขาบอกว่าถ้าได้ตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็น lucky bag แล้วฉันก็ได้มา รวมกระเป๋าก็เป็นแปดชิ้น นี่ กระเป๋าสวยอยู่นะ ใช่ค่ะ วันนี้ก็เปิดถุง lucky bag ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคน แล้วก็ Happy New Year นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บอนชอน ฉันอยากกินบอนชอนมาก แต่ฉันอยู่ญี่ปุ่น